มองไม่ผ่านวิ่งหน่อยเร็ว วิ่งมาผ่านเร็ว ผ่านเลยวิ่งมาหน้านี่เร็วหน้าควายเนี่ยกลับไปฝั่งนี้เร็ว วิ่งไปเลยออกไปเลยออกไปนู่นเลย เอาหมดเลยเอาหน้ามัน เอาคนหน่อยเอาล้อมัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันยังไม่ชินเนี่ยเปลี่ยนมือไม่ได้นี่
เอาออกเลยเอาออกเลย
เอาคัดข้องออกเลย
เอาออกเลย ตูดพังไปแล้ว
ได้สักรอบไหม
เอาอีกรอบมาเอา ไผ่วิ่งไปรอบแล้ววิ่งกลับเลยเขาอีกรอบหนึ่งเร็วด่วน เอากลับเลยกลับเดี๋ยวความมันไปเอง มันเดินค่อยแล้วงั้น ค่อยๆเดินนะมันต้องรีบไปดีเลย